สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับผม ลูกค้าบอกว่าไม่เด้งไม่อะไรนะครับไฟเข้านะครับไฟเข้าแต่ว่าไม่เด้งเวลาเราเปิดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไฟเข้านะครับแต่เวลาเราหุงแล้วอะมันไม่เด้งไม่อะไรนะครับ ไม่ตัดไม่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่า อะไรมันเสียนะครับผม จะแกะออกมาดูด้วยกันนะครับซ่อมไปด้วยกันนะครับ มาดูกันนะครับ สนิมเกาะเกลอะแล้วนะครับ มีสายหลุด มีสายหลุด คงไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น อันนี้ก็ใช้มา10 กว่าปีแล้วนะครับผม สภาพดูก็รู้แล้วครับ นานแล้วนะครับ งอนแง่นงอนแง่นนะครับนี่ เดี๋ยวดูสวิตช์ดูนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เวลามันแตะมันจะปิดเปิดได้นะตัวนี้ แกะออกมาดูนะครับ สวิตช์หรือเปล่าใช่ใช่จริงเลยนะครับสวิตช์นะครับผม สวิตช์เสียนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตายครับสวิตช์ตายนะครับผม ไม่ใช่สายหลุดนะครับสวิตช์นะครับ สวิตช์เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะดูว่าไอ้ตัวเนี้ย คอยตัวเนี้ยคอยร้อนน่ะ ที่ทำความร้อนเนี่ย มันขาดหรือเปล่านะครับผม เราใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ดูเข็มนะครับ ถ้า คอยล์ร้อนเสียเนี่ยนะครับที่ว่าเป็นคอยใช้ความร้อนนะครับผม ถ้ามันเสียจะไม่ขึ้นนะครับผมดูเข็มนะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม มาดูกันอีกทีนะครับ เข็มขึ้นไม่เสียนะครับ มองเห็นนะครับผมเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยเห็น เข็มขึ้น คอยความร้อนไม่เสียนะครับผม ก็จะเป็นคงจะเป็นที่สวิตช์แน่นอนนะครับอย่างอื่นไม่มีเสียนะครับผม แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับ อันนี้มันกดไม่เด้งใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้ตัวใหม่นะครับเนี่ย ยังจะมีเสียงนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กนี้นะครับผม เวลาเราซื้อนะครับแล้วก็ตัวอย่างนี้ไปซื้อนะครับผม ให้ใกล้เคียงกันที่สุดครับผม เวลาประกอบจะได้ง่ายๆนะครับมาตัวอย่างนี้ไปนะครับเราซื้อตัวใหม่มานะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ มันจะมีรูมีอะไรใส่พอเรามาใส่ก็จะพอดีกันนะครับผม ทีนี้เราก็จะเปลี่ยน เป็นที่เสียแน่นอนนะครับเปลี่ยนแล้วก็จะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับผม มันจะมีเขี้ยว มีอะไรก็ใส่ตามร่องนี้นะครับมันจะมีรูตรงนี้มีน็อตตรงนี้นะครับ นี่มีเขี้ยวใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบเหมือนเดิมครับ เสียบขาเข้าไปนะครับ ถ้ามารวมแล้วก็หนีบบีบให้มัน แน่นหน่อยนะครับผม กันหลุดนะครับ นี่ครับพอดึงแล้วจะได้ไม่หลุดนะครับผมแต่นี้ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาประกอบแล้วก็ ลองดูกันว่า โอเคแล้วไหมนะครับ ครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม มาลองกันดูนะครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ โอเคนะครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ ถูกต้องนะครับผม เมื่อกี้มันดึงอยู่ข้างบนนี่นะครับผม สวิตช์มันเสียนะครับ สรุปก็คือสวิตช์มันเสียนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้ามันเสียแบบนี้ อาการแบบนี้นะครับ ซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ซ่อมเองก็ได้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้นะครับ บทสรุปก็คือสวิตช์เสียนะครับผม ตัวไม่กี่บาทนะครับ 20-30 บาทนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถูกต้องก็คือเสียบปลั๊กจะมีไฟอย่างนี้นะครับ กดปุ๊บมันจะไม่เด้งอยู่ข้างล่างนะครับ แสดงว่าจะทำงานแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ